สวัสดีค่ะ จากช่องติ๋ว diy ค่ะ วันนี้ติ๋วจะมาสอนการทำโบขนาดใหญ่หน่อยนะคะ ใช้ริบบิ้นหน้ากว้าง 2 นิ้วค่ะ เรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือริบบิ้นขนาด 2 นิ้วนะคะ ความยาว 14 นิ้วกับ 12 นิ้วค่ะ กรรไกรได้ตามชอบเลยนะคะ มีกิ๊บปากเป็ดแล้วก็ปืนกาวค่ะ ไฟแช็ก เรามาใช้เข็มเบอร์ 7 นะคะ ตรงนี้ติ๋วจะใช้เข็มเบอร์ 7 ขนาดยาวนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะที่สำคัญคือตัวสนเข็มค่ะ ทำให้เราร้อยได้ง่ายขึ้นค่ะ อุปกรณ์พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เอาริบบิ้นความยาว 14 นิ้วขึ้นมาลนไฟทั้ง2ด้านก่อนเลยค่ะ และอีกเส้นหนึ่งก็คือเส้นหางนะคะ ติ๋วจะใช้ความยาว 12 นิ้วค่ะ ติ๋วเรียกว่าตัวสนเข็มนะคะ ตัวนี้ค่ะ ติ๋วจะใช้เข็มเบอร์ 7 นะคะ มันจะใหญ่หน่อยเพราะริบบิ้นมันหนาค่ะ มันมีความกว้างค่ะ ค่อยๆดูนะคะ เราสอดเข้าไปในรูของเข็มค่ะ จากนั้นเราก็นำด้ายเข้าไปในรูของตัวสนเข็มค่ะ และแล้วเราก็ดึงค่ะ ง่ายไหมคะ ว่าทำไมใช่ไหมคะที่ติ๋วทำง่าย และปลายด้ายแล้วก็ผูกเป็นปมนะคะ ค่ะ ตามเทคนิคใครเทคนิคมันนะคะ วิธีการผูกปม ติ๋วจะใช้ขนาด 12 นิ้วก่อนนะคะ มาหาจุดกึ่งกลางของมันค่ะ เพื่อเราจะได้สอยเข้าไปนะคะ เข็มพร้อม สอยไปทีละนิดค่ะ ใจเย็นๆ คลิปนี้ติ๋วจะทำอย่างละเอียดเลยนะคะ ค่ะ เราก็วางไว้ตัวหางเสร็จ ตัวหูมันเราก็พับ ทบนะคะ ว้าว ไม่เห็นนะ หาจุดกึ่งกลางของริบบิ้นนะคะ เรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ มาทาบเพื่อหาให้มันเกยกันนะคะ ให้มันซ้อนกัน เอาจุดกึ่งกลางไปซ้อน กับข้างหลังที่ให้เข้ากึ่งกลางนะคะ เพื่อหูสองข้างจะได้เท่ากันค่ะ จับเรียบร้อยแล้ว เราก็สอยลงไปเลยค่ะ ใจเย็นๆค่ะเพื่อนๆ ค่อยๆสอยนะคะ จับกีบไปเรียบร้อยนะคะ อย่าให้กีบพาไปข้างหลังนะคะ ค่อยๆดึงมือจับให้แน่นค่ะ พัน พอเราพัน1รอบ2รอบอย่างนี้เราก็จัดก่อนนะคะ อย่าเพิ่งดึงก่อนค่ะ จัดให้เรียบร้อย ค่อยๆจัดใจเย็นๆเลยค่ะเพื่อนๆ ใจเย็นๆไม่ต้องรีบค่ะ เพื่อนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจเป็นกำลังใจให้ติ๋วด้วยนะคะ ค่ะ หน้าหลังเรียบร้อยนะคะ เราก็ดึงด้ายออกเลยค่ะ เป็นไงคะ ออกมายังไม่เสร็จค่ะยังไม่เสร็จเราต้องใช้ตัวคาดเอวนะคะ ตัวนี้ติ๋วจะใช้ขนาด 2/8 นะคะ ของริบบิ้นค่ะ มันร้อนนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะคะ พันลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆจะใช้ขนาด 3/8 ก็ไม่ผิดกติกานะคะ ถ้ามีริบบิ้นอยู่แล้ว ตรงนี้เราตอนที่เราเก็บเอวมันนะ พยายามแต่งริบบิ้นไปด้วยนะคะ เพราะถ้าเราติดกาว เราตัดริบบิ้นแล้วเราติดกาวแล้วเราจะแต่งยากค่ะ กด ปลายกาวลงไปนิดนึงค่ะ แล้วเราก็กดเลยนะคะ กดนิดนึงค่ะ ออกมาเป็นไงคะ สวยแล้วยัง เอายังไม่เสร็จค่ะ ยังไม่เสร็จ เราต้องตัดหางมันก่อนค่ะ ตัดให้เรียบร้อย ตัดเฉียงก็ได้หรือตัดตรงก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ บางคนก็ใช้กรรไกรซิกแซก แต่ตรงนี้ของติ๋วจะตัดเฉียงค่ะ ถือว่ามันน่ารักดีค่ะ มันดูหรูดีค่ะ ค่ะ เราก็ลนไฟค่ะ เพื่อเก็บปลายริบบิ้นนะคะ ค่ะ เพื่อนๆที่ชอบคลิปการทำโบนักเรียนเพื่อเป็นรายได้พิเศษรายได้หลักหรือทำเป็นงานอดิเรก ก็กดติดตามติ๋วไว้ได้เลยนะคะ ติ๋วยังมีไอเดียเก๋ๆมาแนะนำเพื่อนๆค่ะ จากนั้นเราก็ติดกิ๊บปากเป็ดนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นไงคะ ผลงานออกมาน่ารักน่าใช้ไหมคะ ค่ะ เพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจเป็นกำลังใจให้กับติ๋วด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่กดติดตามก็กดติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปที่ติ๋วอัพมาใหม่ๆค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้ติ๋วขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการทำโบ และขอให้เพื่อนๆมีความสุขและโชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ